สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมเหรียญแท้ๆ พระครูสุนทร พัฒนกิจ วัดเกตงาม ชลบุรีนะครับเหรียญแท้ๆเป็นพระเกจิดังสายตะวันออกนะครับสายชลบุรีห้ามพลาดเลย รุ่นนี้หายากนะครับผมจะให้เพื่อนๆชมความงดงาม
ยังรักไอ้บายเลยมา
เดี๋ยวนี้พระแท้ๆหาดูยากครับ เขาเก็บหมดนะ นี่ผมให้เพื่อนๆได้รับชมกันถ้าใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็ทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะไม่มีอะไรนะครับ พระเหรียญเนี่ยดูง่ายนะครับ ดูไม่ยากพระเหรียญเนี่ยดูความคมชัดความตึงของผิว ไม่บวม ไม่เบลอนะครับ ดูให้ไม่เบลอไม่ไม่บวมไม่เบลอก็ถือว่าใช้ได้ดูหูเหรียญผมจะส่องให้ดู ครับผม
สายลมลอยลอย ล่องลอยไปตามลำคลอง
นี่ครับผม พระครูสุนทร พัฒนกิจนะฮะ หน้าตาชัดๆอย่างนี้นะครับดวงตาเป็นอย่างนี้นะครับ ริ้วจีวรเป็นอย่างนี้นะครับ พระแท้ๆเป็นอย่างนี้นะ ดูไว้นะครับ ก็เน้นเป็น พระแท้นะครับ เน้นเป็นพระแท้สายของเรา จะใหม่จะเก่าไม่เกี่ยวครับ เน้นแท้เป็นหลักไว้ก่อน นะฮะ ชอบกดติดตามเลยครับผมมี อะไรดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆครับผม ทำสั้นๆนะฮะรูเจาะนะครับ รูเจาะธรรมชาตินะครับ ผมทำคลิปสั้นๆนะ
บายแก้มเอาไว้
ครับผม
ไม่ได้ชายซอย
ผิวเดิมตึงๆ
น้องอยู่
ก็ประมาณนี้ครับผม
สายลมลอย
สวัสดีครับ